หากจะพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจของอนิเมะเรื่อง ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวลึกลับเหนือธรรมชาติทั้งภูตผีปีศาจหรือเอเลี่ยนที่ถือว่าเป็นจุดขายของเรื่องเลยล่ะเพราะไม่ว่าจะเป็นคนจากประเทศอะไรก็ตามแต่สิ่งที่เรามีมันเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องราวตำนานเมืองหรือเรื่องราวลึกลับที่หาคำอธิบายไม่ได้ที่ถูกเล่าต่อๆกันมาและมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยก็ให้ความสนใจมันเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเนื่องจากสัญชาตญาณของเราที่อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเข้าใจในสิ่งที่ไม่เข้าใจนั่นได้ทำให้เรื่องราวเหนือธรรมชาตินั้นอยู่ในสังคมมนุษย์มาอย่างยาวนานนี่จึงเป็นจุดขายอย่างหนึ่งของเรื่อง Dandadan เลยล่ะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือเรื่องราวลึกลับใน Dandadan นั้นมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวที่ผุดไอเดียลอยๆขึ้นมาเท่านั้นเพราะว่าสิ่งเหนือธรรมชาติภายในเรื่องนี้นั้นล้วนได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวจริงๆในโลกของเราทั้งนั้นเลยครับนั่นเลยยิ่งทำให้เรื่องราวใน Dandadan เนี่ยมันน่าสนใจขึ้นไปอีกว่าภูตผีปีศาจหรือเอเลี่ยนภายในเรื่องนั้นมันมาจากไหนหรือมีต้นกำเนิดมาจากอะไรและด้วยความที่ตัวของผมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นแฟนคลับของเรื่องราวลึกลับเหนือธรรมชาติอยู่แล้วเลยยิ่งอินกับเรื่องนี้เป็นพิเศษครับคลิปนี้ผมเลยจะขอพาทุกคนไปดูกันว่าภูตผีปีศาจหรือเอเลี่ยนภายในเรื่อง Dandadan นั้นมันมีที่มาจากไหนกันบ้างโดยผมก็จะขอพูดถึงแค่ในอนิเมะณตอนนี้เท่านั้นนะครับเพื่อเพิ่มความอินให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งดูอนิเมะกันมาโดยณตอนนี้เนี่ยตัวของอนิเมะนั้นก็เพิ่งฉายไปแค่3ตอนเท่านั้นนะครับแต่ก็เป็น3ตอนที่บอกเลยว่ารายละเอียดเยอะมาก โดยก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปเนี่ยผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะส่วนใครที่อยากสนับสนุนผมทางตรงเนี่ยก็สามารถสนับสนุนผมได้ด้วยการกด Super Thanks หรือกดสมัครสมาชิกช่องเพื่อเป็นแรง sub ในการทำคลิปของผมด้วยแล้วกันนะครับ โดยผมก็ขอเริ่มจากตัวละครที่เด่นที่สุดณตอนนี้กันก่อนเลยนะนั่นก็คือมนุษย์ดาวเซอร์โปนั่นเองนะครับที่มันนั้นมีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับคุณโทนี่วูดซัมเป็นอย่างมากเลยซึ่งไม่แน่ตัวของอาจารย์อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณโทนี่วูดซัมก็ได้นะว่าไปนั่นแต่ก็ไม่น่าใช่หรอกโดยเจ้ามนุษย์ดาวเซอร์โปนั้นถึงแม้รูปลักษณ์ลักษณะจริงของมันเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาด้าในซีรีส์อุลตร้าแมนก็ตามแต่แรงบันดาลใจจริงๆถึงที่ไปที่มาของมันนั้นมาจากทฤษฎีสมคบคิดที่ชื่อว่าเซอร์โบที่ว่ากันว่ากองทัพสหรัฐนั้นมีโครงการลับและเปลี่ยนข้อมูลลับสุดยอดกับเอเลี่ยนต่างดาวซึ่งจากทฤษฎีที่กล่าวมาเนี่ยมันก็ได้กลายเป็นที่ไปที่มาและชื่อของมนุษย์ดาวเซอร์โปนั่นเองครับและส่วนของโรงพยาบาลนากินั้นผมเองก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยยิ่งเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวในโรงพยาบาลแล้วนี่ไม่คุ้นเลยแหละครับเพราะหากจะเป็นโรงพยาบาลแล้วก็มันก็ต้องเป็นภูตผีนี่สิถึงจะถูกใช่ไหมซึ่งผมก็พยายามหาข้อมูลแล้วแต่ก็ไม่เจออะไรที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนากิแล้วก็เอเลี่ยนหรืออะไรก็ตามที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์เรื่องลึกลับนอกโลกเลยล่ะครับมาต่อกันที่คุณยายผีเทอร์โบหรือในบ้านเราเรียกกันว่าผียายสปีดนั่นเองครับโดยผียายสปีดหรือคนญี่ปุ่นเรียกกันว่าเทอร์โบบาบะเนี่ยก็เป็นตำนานเมืองสมัยใหม่ในญี่ปุ่นนะที่เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยในอุโมงค์ของภูเขาล็อกโคในเมืองโกเบจังหวัดเฮียวโงะนะครับที่บอกเล่าต่อๆกันมาว่าหากคุณขับรถคนเดียวตอนกลางคืนแล้วเข้าไปในอุโมงค์เนี่ยจะมียายแก่ๆวิ่งมาขนาบข้างรถด้วยความเร็วสูงและมาเคาะกระจกก่อนที่แกนั้นจะวิ่งแซงรถไปโดยเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยล่ะในญี่ปุ่นและไม่นานนักมันก็เริ่มมีการพบเห็นยายเทอร์โบทั่วญี่ปุ่นซึ่งผียายเทอร์โบใน Dandadan เนี่ยมันก็มีที่มาจากตำนานเมืองนี้นั่นเองครับแต่ในมังงะเนี่ยก็จะมีการแต่งเติมเรื่องราวภูมิหลังของผียายเทอร์โบเข้าไปให้มันน่าสนใจแล้วก็ มี story นั่นเองนะครับโดยความแตกต่างระหว่างผียายเทอร์โบในเรื่องเล่าและในอนิเมะนั่นก็คือในเรื่องเล่านั้นยายแก่ไม่ได้ต้องการจะมาขโมยไข่ของคุณหรอกนะเพราะงั้นสบายใจได้เพราะในเรื่องเล่าเนี่ยยายแก่แค่มาเคาะกระจกรถให้คนตกใจจนเกิดอุบัติเหตุเองซึ่งหากใครได้สงสัยว่าทำไมผียายเทอร์โบต้องมาขโมยไข่ด้วยเนี่ยก็ต้องมาตามเรื่องราวกันต่อนะตอนที่4เนี่ยน่าจะบอกแล้วว่าทำไมความแตกต่างอย่างที่2ก็คืออุโมงค์ผีโดยอุโมงค์ผีภายในอนิเมะนั้นจะไม่ใช่อุโมงค์เดียวกันกับภายในเรื่องเล่าเพราะอุโมงค์ในอนิเมะนั้นจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากอุโมงค์อินุนากิแทนโดยอุโมงค์อินุนากิเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับเหนือธรรมชาติสยองขวัญมากมายเลยล่ะครับทั้งการคอตกหมู่บ้านกินคนและสารพัดเรื่องราวผีๆอีกมากมายเรียกง่ายๆว่าอุโมงค์ผีนั่นแหละครับมันเลยเป็นทำเลที่ดีมากๆครับสำหรับหนังผีหรืออนิเมะผีๆส่วนใครที่สงสัยว่าผียายสปีดในบ้านเรานั้นเกี่ยวข้องกับผียายเทอร์โบไหมก็ต้องบอกเลยว่ามันเกี่ยวข้องกันอยู่นะเพราะว่าเขาว่ากันว่าตำนานคุณยายสปีดนั้นมันได้รับแรงบันดาลใจจากคุณยายเทอร์โบนี่แหละครับผ่านมังงะเรื่องนูเบมืออสูรล่าปีศาจที่ในเรื่องนั้นเนี่ยก็จะมีคุณยายสปีดเหมือนกันแต่จะใช้ชื่อว่าคุณยายเครื่องเจ็ตแทนซึ่งคนที่เป็นเจ้าของต้นเรื่องเนี่ยก็ได้บอกว่าเขานั้นได้อ่านมังงะเรื่องนี้แล้วก็เอาไปเล่าให้กับรุ่นน้องฟังเพื่อหลอกรุ่นน้องเล่นเฉยๆแต่รุ่นน้องนั้นดันฟังและเชื่อกันจริงและตามเรื่องเล่าผีอื่นๆครับเรื่องของคุณยายสปีดนั้นแพร่หลายในบ้านเราอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นตำนานเมืองอีกเรื่องหนึ่งของบ้านเรามากันที่เอเลี่ยนในตอนที่2กันต่อนะครับกับ Flatwood Monster หรือสัตว์ประหลาดแฟลตวูดโดยเจ้า Flatwood Monster นั้นก็มีการพบเจอครั้งแรกในคืนวันที่ 12 กันยายน ปี 1952 ในบล็อกสตันเคาน์ตี้รัฐเวสต์เวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาโดยคนที่เจอคนแรกก็คือเด็กวัย 8-10 ขวบ 3 คนที่เห็นวัตถุประหลาดบนท้องฟ้าที่สว่างจ้าขึ้นมาซึ่งด้วยความสงสัยอยากรู้อยากเห็นเด็กทั้ง 3 คนก็เลยไปตามแม่ของพวกเขาและเด็กๆภายในเมืองอีกหลายคนพร้อมกับยูจินเจ้าหน้าที่กองพิทักษ์ชาติได้ร่วมเดินทางไปยังป่าที่พบเจอกับวัตถุประหลาดก่อนที่พวกเขานั้นจะเจอกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีดวงตาแดงกล่ำมีแผงคอรูปใบโพธิ์และมีแขนที่ยาวพร้อมกับกรงเล็บที่แหลมคมสวมชุดคล้ายกระโปรงเหล็กซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของเจ้า Flatwood Monster นั่นก็คือมันเป็นเรื่องเล่าเอเลี่ยนที่ค่อนข้างจะแตกต่างไปจากเรื่องอื่นๆที่การพบเจอเอเลี่ยนนั้นมักจะเจอแค่คน2คนเท่านั้นแต่กับเจ้า Flatwood Monster นั้นมันมีคนพบเจอพร้อมกันมากถึง10คนเลยล่ะแถมรูปลักษณ์ลักษณะของมันเนี่ยก็มีความแตกต่างกันอีกเลยทำให้เรื่องเล่านี้เนี่ยมัน mass มากๆซึ่งถึงแม้เจ้า Flatwood Monster ใน Dandadan จะไม่ได้มีความคล้ายคลึงกับเรื่องเล่ามากนักนอกจากแผงคอก็ตามแต่ตัวของอาจารย์ยูกิโนะทัตสึเนี่ยก็ได้ใส่รายละเอียดต่างๆในเรื่องเล่ามาแทนนั่นก็คือควันสีดำที่มันปล่อยออกมานั่นเองครับโดยความสามารถนี้นั้นมันก็อ้างอิงมาจากในเรื่องเล่าที่บอกกันว่าในตอนที่พวกเขาเข้ามาในป่าที่เจอวัตถุประหลาดอยู่นั้นมันเต็มไปด้วยหมอกที่มีกลิ่นเหมือนไข่เน่าซึ่งทำให้พวกเขานั้นแสบจมูกเป็นอย่างมากและในอาทิตย์ต่อๆมาเนี่ยพวกเขาก็เริ่มป่วยเริ่มมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ดีซึ่งภายหลังเนี่ยมันก็มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าไอ้แก๊สที่พวกเขาสูดเข้าไปเนี่ยมันก็คือแก๊สกำมะถันนั่นเองนะครับเนื่องจากมีการรายงานว่าแถวบริเวณที่พวกเขาไปนั้นมันมีการตกของอุกกาบาตเลยทำให้มีแก๊สกำมะถันนั่นเองครับนั่นเลยเป็นที่มาของความสามารถในการปล่อยแก๊สของเจ้าเอเลี่ยน Flatwood Monster นั่นเองครับและภายในเรื่องสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างนั้นก็คือตัวของโอคารุนั้นได้บอกไว้ว่าเจ้า Flatwood Monster นั้นเคยปรากฏตัวที่ญี่ปุ่นด้วยโดยคนญี่ปุ่นจะเรียกเจ้า Flatwood Monster ว่าเอเลี่ยนสูง3เมตรนั่นเองนะซึ่งสิ่งนี้นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่แต่งขึ้นมาภายในเรื่อง Dandadan นะครับเพราะในอดีตเองเนี่ยก็มีการรายงานว่ามีการพบเจอเอเลี่ยนที่มีความคล้ายคลึงกับเจ้า Flatwood Monster อยู่แม้จะไม่มีการยืนยันอย่างแน่ชัดว่ามีการพบเห็น Flatwood Monster ในโลกแห่งความเป็นจริงในญี่ปุ่นก็ตามแต่เอเลี่ยนที่พวกเขาพบเจอนะมันก็มีความคล้ายคลึงกับเจ้าตัวของ Flatwood Monster เป็นอย่างมากเลยแหละครับโดยในปี 1975 เด็กชายสองคนบอกว่าพวกเขานั้นพบกับมนุษย์ต่างดาว UFO ในไร่องุ่นแห่งหนึ่งใกล้กับเมืองหลวงของจังหวัดโคฟูแม้รายละเอียดของการพบเห็นนั้นค่อนข้างจะน้อยแต่สำนักข่าว Historical Mystery และ Kyodo News ได้อธิบายว่ามนุษย์ต่างดาวที่พวกเขาพบเห็นนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหัวใหญ่สวมชุดสะท้อนแสงและมีผิวหนังเหี่ยวๆที่บดบังดวงตาและจมูกของสิ่งมีชีวิตนั้นไว้คำอธิบายเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกับที่ชาวเวสต์เวอร์จิเนียนั้นอธิบายหรือจินตนาการไปมากนักแต่สิ่งที่คล้ายคลึงกันระหว่างการพบเห็นทั้งสองก็คือชุดทรงคล้ายกระโปรงโลหะสะท้อนแสงซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Flatwood Monster นั่นเองครับซึ่งจากความเห็นผมเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ใช่เอเลี่ยนตัวเดียวกันหรือเผ่าพันธุ์เดียวกันแต่มันอาจจะเป็นแฟชั่นของเอเลี่ยนที่กำลังฮิตในยุคนั้นอยู่ก็ได้ครับ โดยนอกจากผียายเทอร์โบ มนุษย์ดาวเซอร์โป และเจ้า Flatwood Monster แล้ว ในตอนที่1เนี่ยก็ยังมีการใส่ข่าวสารการพบเจอ UFO หรือ UAP ด้วยนะ ซึ่งที่ผมคุ้นเคยเนี่ยก็จะมีโครงการเปกาซัสที่โอโครุนพูดถึงตรงๆเลย โดยโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่ว่ากันว่าทางสหรัฐนั้นกำลังทดลองการเดินทางข้ามเวลานั่นเองครับ ส่วนหน้าตรงนี้เราจะเห็นมนุษย์กิ้งก่าหรือ reptilian ที่ถือว่าเป็นทฤษฎีที่เชื่อกันว่ามีมนุษย์กิ้งก่านั้นปลอมตัวและแอบแฝงอยู่ในหมู่พวกเรา และหน้าต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการรายงานข่าวการพบเจอ UAP หรือปรากฏการณ์ทางอากาศที่ระบุไม่ได้ของนักบินของกองทัพสหรัฐในปี 2017 และปี 2018 นั่นเองครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายสิ่งเลยล่ะที่ตัวของโอคุรุนได้พูดไว้ แต่ถ้าจะให้พูดทั้งหมดเนี่ยคลิปนี้คงจะยาวไปอะนะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ รู้หรือไม่ว่าหนังสือนิตยสารที่โอโครุนอ่านอยู่นั้น มันมีอยู่จริงนะครับในญี่ปุ่น โดยจะมีชื่อว่า Super Mystery Magazine Mu นั่นเองนะ โดยนอกจากนี้ผมก็ไปเจอหน้าหนึ่งในนิตยสารเล่มนี้ในฉบับปี 1987 ที่มีการพูดถึงนิยายของคุณเลิฟคราฟที่จะมีตาแดงๆ ซึ่งก็ทำให้ผมนึกถึงตาของยายแก่เทอร์โบ ซึ่งหากตัวของอาจารย์เป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวลึกลับเนี่ยแน่นอนว่าตัวของอาจารย์นั้นก็น่าจะได้อ่านเล่มนี้ และมันก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจของซีนนี้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะอันนี้ความเห็นล้วนๆเลยครับก็ราวๆนี้นะครับกับ Easter egg ใช่ไม่น่าเรียกว่า Easter egg ได้หรือเปล่า เรียกได้ว่ามันคือเรื่องราวที่น่าสนใจของอนิเมะเรื่อง Dandadan ที่ตัวของอาจารย์ยูกิโนบุทัตสึได้ใส่เข้ามานั่นเองนะครับที่ทำให้เรานั้นได้อินกับมันเข้าไปอีก หากใครที่ตามเรื่องราวลึกลับอยู่แล้วนะส่วนคนที่ไม่ได้ตามเนี่ยคลิปนี้ก็อาจจะทำให้คุณนั้นอินกับมังงะหรืออนิเมะมากขึ้นนะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนผมในการทำคลิปให้มีกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปอีกและหากมีเพื่อนๆคนไหนที่อยากสนับสนุนผมแบบทางตรง ให้ผมได้มีเงินซื้อเน็ตซื้อกาแฟมา boost energy เนี่ย ก็สามารถ donate มาได้นะครับ ผ่านการกดลิงก์สมัครสมาชิก หรือกด Super Thanks ซึ่งจะเป็นการสนับสนุนผมที่ดีมากๆเลยล่ะ และหากใครอยากให้ผมทำตอนต่อๆไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับ ถ้ามีคนคอมเมนต์สัก 2 ล้านคนเนี่ยทำเลยล่ะ <laughs> คนจะดูถึง 2,000 หรือเปล่าคลิปนี้เนี่ยเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว และเจอกันคลิปหน้าครับ bye log out.
神様もいない、いらない、いてもいらない。ここは誰の現在地だ。甘いか苦いかは君が決めろよ。嫌いなのは嫌い、許せ黙れ。それじゃ多分どうにか勝ち抜かない。ぐだぐだ言ってるだけじゃ見向きされないのがこの街のルール。花つないこのフォンはトラックに乗るだけ。秋の先生も手を叩く逆裁判ライフ。